ความลับของรหัสโทรศัพท์ระหว่างประเทศ เหตุใดสหรัฐและแคนาดาจึงได้รหัสบวกหนึ่งเพียงลำพัง รหัสทองคำหลักเดียว ในความเป็นจริง มีเพียง 4 ประเทศเท่านั้นที่ได้รับสิ่งที่เรียกว่ารหัสทองคำหรือรหัสที่มีเพียงหนึ่งหลักได้แก่ +1สำหรับสหรัฐอเมริกาและแคนาดา +7สำหรับรัสเซียและคาซัคสถาน โดยคาซัคสถานใช้รหัสนี้เพียงชั่วคราว ที่มาของการแบ่งรหัสตามภูมิภาคคำตอบที่ว่าทำไมจึงมีรหัสบวก2บวก3และรหัสอื่นๆเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1960 ซึ่งเป็นช่วงที่โลกถูกแบ่งออกเป็นโซนโทรศัพท์หรือ Phone Regions และแต่ละโซนได้รับหมายเลขเริ่มต้นเป็นของตัวเอง เพื่อความเป็นระเบียบในการสื่อสาร บวก1ทวีปอเมริกาเหนือ บวก2ทวีปแอฟริกา บวก3และบวก4ทวีปยุโรป บวก5อเมริกากลางและอเมริกาใต้ บวก6เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และออสเตรเลีย บวก7สหภาพโซเวียตเดิม บวก8เอเชียตะวันออก บวก9ตะวันออกกลาง ความสำคัญของรหัสหลักเดียว รหัสหลักเดียวเหล่านี้ถูกมอบให้กับประเทศที่ถือว่ามีความสำคัญสูงสุด หรือ Top Priority Countries สำหรับการสื่อสารที่รวดเร็วในยุคแรก ความน่าสนใจคือ สิ่งที่ยังไม่มีการใช้งานเลยคือรหัสบวกศูนย์ซึ่งอาจจะมีการสงวนไว้สำหรับทวีปแอนตาร์กติกาในอนาคต หรือแม้กระทั่งจุดหมายที่ไกลโพ้นกว่านั้น